บูกัตติ เซนโตดิเอชี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือซูเปอร์คาร์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนทั้งประวัติศาสตร์และความหรูหราในอนาคต รถคันนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นคลาสสิก อี บี หนึ่งร้อยสิบ แต่ถูกปรับแต่งใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีล่าสุด และดีไซน์ที่ดุดันสะกดทุกสายตาตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ามาพร้อมกระจังลายเอกลักษณ์ของบูกัตติ และไฟหน้าทรงเรียวยาวที่เน้นความโฉบเฉี่ยว บอดี้ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่เบาแต่แข็งแรง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ได้อย่างยอดเยี่ยม ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจสำคัญเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก ขนาด แปดจุดศูนย์ ลิตร Quad Turbo ที่ให้พละกำลังมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย แรงม้า ทำให้บูกัตติ เซนโตดิเอชี สองพันยี่สิบหก สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สองจุดสี่ วินาทีความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความมั่นใจที่ผู้ขับได้รับนั้นอยู่ในระดับสูงสุดเพราะระบบควบคุมเสถียรภาพและช่วงล่างที่ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ห้องโดยสารภายในเต็มไปด้วยความหรูหราและงานฝีมือระดับสูง เบาะหนังแท้คุณภาพสูงที่โอบรับสรีระผู้ขับและผู้โดยสาร แผงคอนโซลกลางใช้การออกแบบที่ทันสมัย เน้นความเรียบหรูและเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ล่าสุดหน้าจอความละเอียดสูงและระบบเสียงรอบทิศทางที่สร้างประสบการณ์การขับขี่เหนือระดับ ทุกจุดภายในถูกออกแบบมาเพื่อผสมผสานทั้งความสะดวกสบายและความรู้สึกพิเศษแบบที่หาไม่ได้จากรถทั่วไป การผลิตบูกัตติ เซนโตดิเอชี สองพันยี่สิบหก จะถูกจำกัดจำนวนเพียงไม่กี่คันทั่วโลก ซึ่งทำให้รถคันนี้ไม่ใช่เพียงยานพาหนะ แต่ยังเป็นผลงานศิลปะที่สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์และความหรูหราที่แท้จริง ผู้ครอบครองจะได้สัมผัสกับความภาคภูมิใจที่เหนือกว่า และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่สืบทอดต่อจากตำนานของบูกัตติ ดังนั้นบูกัตติ เซนโตดิเอชี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่ซูเปอร์คาร์ที่ทรงพลังและรวดเร็วที่สุดคันหนึ่งในโลก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา ความหายากและความสมบูรณ์แบบในทุกด้านใครที่ได้พบเห็นหรือสัมผัสย่อมรู้ทันทีว่านี่คือผลงานชิ้นเอกของวงการยานยนต์ในยุคใหม่